สวัสดีคุณทุกคนครับผมพีทนี่แหละฮะวันนี้มาที่สวนผักสามสิบสองย่านนนทบุรีฮะมีร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งราคาหกสิบเก้าบาท กินได้แบบไม่จำกัดเวลาและก็กินได้ไม่อั้นและมีให้เลือกหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นข้าวขาหมูเองข้าวมันไก่เองก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแต่อันนี้เขาก็มีขายสำหรับคนที่ไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์ก็แค่สิบห้าบาท ว้าว ถ้าผมแนะนำส่วนตัวนะหกสิบเก้าบาทกินได้ไม่อั้นผมว่ากินบุฟเฟ่ต์ไปเลยน่าจะคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในเดี๋ยวว่าบุฟเฟ่ต์ข้าวขาหมูเองข้าวมันไก่เองหรือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยมีความน่ากินยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในฮะ ร้านนี้สวนผักสามสิบสองนนทบุรีนะครับชื่อร้านอารมณ์บอยครับผมที่นี่บุฟเฟ่มีอะไรบ้างพี่
ถ้าบุฟเฟ่ต์นะครับผมก็จะมีข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
ครับ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้น
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้น
น้ำใส
มีหลายอย่างอยู่นะราคาแค่หกสิบเก้าบาท
ครับผม หกสิบเก้าบาทครับผม
ขอถามคำหนึ่งพี่คิดดีแล้วใช่ไหมคิดดีแล้วใช่ไหม
<laughs> ตั้งแต่เองเดินเข้าร้านมา พี่ก็เริ่มคิดไม่ดีแล้วล่ะ
ใช่ครับผม
คิดดีแล้วเนอะหกสิบเก้าบาทกำไรมันคืออะไรพี่
ครับ กำไรเนี่ยจะเป็นถัวเฉลี่ยทั้งน้ำทุกอย่างเนี่ยรวมกันเนี่ย
มันก็พออยู่ได้แต่ว่าอยากให้คนเยอะๆหน่อยก็จะอยู่ได้หน่อยใช่ไหม
ได้ใช่ครับเพราะ เพราะว่า เราเปิดมาแล้วเก้าปี
ฮะ เขาเปิดเก้าปีแล้วผมมาอยู่ไหนมา
ลูกค้าตักข้าวมากเราสับเนื้อสัตว์ให้มากตักข้าวน้อยเราสับเนื้อสัตว์ให้น้อย
<laughs> จะ
ตามปริมาณข้าว
ไม่ใช่แบบมาถึงข้าวน้อยพี่ขอเนื้อเยอะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ขอเพียงให้ลูกค้าทานให้หมด
ขอให้ทานให้หมด
ทานหมดถ้าไม่หมดเนี่ยเราปรับสามเท่า
ก็คือทานได้ไม่อั้นแหละแต่ว่าค่อยๆกินกินหมดแล้วมาเติมใหม่ได้
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอะไรนะตักข้าวเยอะได้เนื้อเยอะเหรอ ยกหม้อ อยากกินเนื้อให้หมดร้าน
มีหลายอย่าง
อ๋อเขามีหลายอย่างนะอันนี้คือเอาขาหมูก่อนนะพี่นะผักมีอะไรครับ
มีคะน้าแล้วก็ผักกาดดองครับผม
คะน้าประกาศดองขอประกาศดองนิดหน่อยผักอ่าคะน้าไม่เอาครับผมไม่ถนัด
เอา เนื้อหนังหรือว่าคากิครับ
เนื้อหนังครับผม
ครับผม
มีคากิด้วยนะหุยมองนุ่มอยู่นะเนื้อมีความแบบมองฉ่ำ ไอ้ที่เขาเขาโกหกเราใช่ไหมเขาบอกให้ให้น้อยตามข้าวเขาก็ไม่ได้ให้น้อยนะ เอ่อวันหนึ่งนี่ประมาณกี่โลครับขาหมู
ถ้าเป็นขาหมูประมาณสามสิบโลถ้ามันธรรมดาครับผม
ครับ โอ้สามสิบโล ส่วนเขาก็มีน้ำดื่มด้วยนะฮะคือเขาจะมีน้ำ refill เพิ่มอีกประมาณสามสิบบาทนะก็จะมีอัญชันมะนาวใบเตยอีกอย่างคืออะไรนะ ชาเขียวเย็น มีโอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือสามสิบบาทเพิ่มได้แล้วเติมได้ไม่อั้นนะครับ ลองกินเลยดีกว่าครับ หนังก่อนเลยหนัง โอ้นุ่มมาก นี่ ผมว่ารสชาติขาหมูทำได้ดีครับไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มหนังมีความนุ่มนะครับทำดีครับ คุณดูความฉ่ำของหนังเขานะ อร่อยอร่อยเนื้อดีหนังดี อืม แล้วตามสั่งผมสามารถสั่งกินที่นี่ได้ไหมฮะ ได้ใช่ไหมได้ดิไอ้ตามสั่งเขาไม่ได้อยู่ในบุฟเฟ่ต์ไงแต่ก็อยากลองนะอุตส่าห์มาแล้ว มันเขาทำอย่างเงี้ยดีอย่างทำให้ตัวเลือกคนเยอะดีบางคนเขาก็ไม่ได้แบบ แต่กินตามสั่งอ่ะเขาไม่ต้องกินบุฟเฟ่ต์ก็ได้อะไรเงี้ย อืมไม่ได้กินไม่ได้กินเร็วแต่ร้านเขาเนื้อมันนุ่มมากแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยมันแบบเนื้อหนังมันละลายไปเลยอร่อยดีครับ อืม ไปครับ ไปกินจานที่สองกัน อ๋อข้าวมันไก่เวลาเขาหุงเขาก็ต้องมีแบบพวกเหมือนเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะในข้าวอ่ะ อ่ะเราได้ข้าวเสร็จนะครับเราก็มาหาพี่ก็เหมือนเดิม มือสับระดับหนึ่งเนื้อล้วนครับพี่
แตงกวาไหมครับกับเลือด
แตงกวาเลือดเก็บไว้เลยครับพี่ไม่เป็นไรครับผมขอเนื้อล้วนพี่ อันนี้มีแต่ไก่ตอนอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่มีไก่ทอดใช่ไหมพี่
แล้วแต่ครับบางวันก็ทำบางวันไม่ทำครับ
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์พี่เขาบางวันก็มีไก่ทอด ชื่อร้านชื่อว่า
อารมณ์บอย
ชื่อร้านอารมณ์บอยใครตั้งชื่อร้านให้พี่
ลูกค้าครับ
อ๋อไม่ใช่พี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วแต่อารมณ์ของพี่บอย มาเรามาลองกินข้าวมันไก่เขาดูนะครับผมที่อยู่ในบุฟเฟ่ต์ไปกันแต่ตัวเนื้อไก่ผมมองข้างนอกก็คือมีความฉ่ำอยู่นะฮะ แต่น้ำจิ้มเขาจะมีเวลาราดน้ำจิ้มของเขาเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เยอะมากนะครับเพราะน้ำจิ้มเขาจะมีอ่าไปทางเค็มนิดนึงนะครับถ้าใส่ให้มัน balance กับข้าวกับไก่เนี่ยมันจะทำให้รสชาติพอดี นี่ครับ ไปครับ ไก่ชิ้นใหญ่ๆตัวไก่มันมีความฉ่ำอยู่เนี่ยเนื้อเขาหั่นมาแบบดูดีเลยนะ
ไปดูตกบันไดมาเมื่อวาน แต่ร้านนี้คือจุดเด่นคือแบบ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ข้าวขาหมูและนี่ก็คืออาหารตามสั่งใช่ไหม
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยสมแล้ว
โกหกปะเนี่ย
สมแล้วกับที่ไหนดูดิ
กุ้งกระเทียมเหรอ
เดี๋ยวมีกะเพราอีกอย่าง
นี่ครับอาหารตามสั่งที่นี่ก็มีสำหรับคนที่ไม่ได้อยากทานบุฟเฟ่ต์อืม
ไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์
ยังไม่ลองกินก๋วยเตี๋ยวเลย
เดี๋ยวปิดท้าย กะเพราวาง
มา
กะเพราไข่ข้นเหรอ
กะเพราไข่ข้นกับกุ้งกระเทียมไข่ดาวครับตามสั่ง แต่จริงๆแล้วมาหกสิบเก้าบาทไม่ได้มาเนี่ยแค่ผมรู้สึกว่าสองจานนี้ที่ผมกินไประหว่างข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะก็คือความคุ้มแล้วสามสิบเก้าบาทหารมาจริงก็ตกจานสามสิบห้าบาทเราสั่งเต็มจานเลยนะก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะใครแบบกินกินเยอะหน่อยผมว่าคุ้มนะคุ้มค่ามาขอลองกับกุ้งกระเทียมก่อนครับ ไปนะฮะ โอ้ยอร่อยอ่ะ โดนใจอ่ะเฮ้ยกุ้งกระเทียมอร่อยจริงนะ แต่อันนี้บอกทีมงานแล้วไม่ให้กิน ให้กินบุฟเฟ่ ไอ้บอสเนี่ยมันมองกุ้งกระเทียมตาเยอะมาก
มันทรงผมเลยอะพวกกระเทียมแบบ
จริงว่าเนี่ยชอบเหรอ
เยิ้มๆอย่างเงี้ยน้ำเยิ้มๆใช่ใช่ใช่
ชอบแบบนี้เหรอ น่าจะให้กินข้าวขาหมูข้าวมันไก่
โอเค
ไปครับ เฮ้ยกุ้งกระเทียมอร่อยจริงว่ะ เขาทำเป็นกุ้งกระเทียม ข้าวกุ้งกระเทียมบุฟเฟ่ต์มาทำไมวะ แล้วคิดหัวละเก้าเก้า เฮ้ยกุ้งกระเทียมคือดีมาก หมดแล้วอะ มา ข้าวกะเพราหมูสับไข่ข้นอันนี้มันคือเบสิกของร้านตามสั่งกะเพราต้องรสชาติดีนะขอลองชิมก่อนครับ ก็ได้อยู่นะอร่อยอยู่ เนี่ยกินกับไข่ข้นเนี่ย อืม นะครับ บอกแล้วว่าเรามากินบุฟเฟ่ที่ราคาแบบ ถูกอย่างนี้ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบความคุ้มค่าให้ตัวผมเองนะผมแค่มากินเพื่อให้รู้ว่าอร่อยยังไงแล้วคนดูอ่ะที่อยากจะกินเพื่อความคุ้มค่าก็มาตามได้
ก๋วยเตี๋ยว ลองก๋วยเตี๋ยวก่อน
อืม
ต้องลองให้ครบไหม
อืมต้องรอให้รู้เดี๋ยวจะได้บอกคนดูถูกไงไป แล้วมันมีกี่ก๋วยเตี๋ยวพี่มีกี่เส้น
เส้นมีสามเส้นครับ
มี
มีเส้นเล็กเส้นหมี่ขาวเส้นใหญ่ครับผม
อ๋อมีสามเส้นส่วนมากคนสั่งอะไรครับ
บางคนก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นค่ะถ้าน้องๆวัยรุ่นหน่อยก็จะชอบทานต้มยำน้ำข้น
ถ้าเป็นวัยรุ่นชอบกินต้มยำน้ำข้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นวัยกลางคนชอบน้ำตกแล้วถ้าเป็นคนแก่น้ำใส
ใช่น้ำใสไม่ปรุง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับว้ายว้าย ขอเป็นต้มยำครับนี่ไอ้รุ่น โอ้ อันนี้คือทำต่อชามไม่มาแบบ
ใช่ครับ
อันนี้ใช่ไหมที่สามารถทานเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
นี่แล้วดูน้ำข้นเดี๋ยวความเป็นน้ำข้นดูดิเขาข้าวมันไก่ข้าวขาหมูคุมแล้วแต่พอเป็นพอพอพอเห็นแบบปกติถ้าเป็นต้มยำน้ำข้นถ้าเป็นที่บุฟเฟ่อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยเห็นมาใครมานั่งปรุงชามต่อชามแบบนี้นะส่วนมากก็เป็นน้ำใสกับน้ำตกนะ แต่ต้มยำที่ทำชามต่อชามนี้หายากนะเขาให้ตอนหนึ่งชามหมดแล้วค่อยมาเติมนะอันนี้เราจะไม่ใช้ไม่ใช่แบบว่าอยากกินอะไรสั่งมั่วซั่วนะหมดก็มาเติมนี่ฮะไป ขอใช้เป็นช้อนส้อมนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นแต่ผมชอบ feel ที่เขาให้หมูแผ่นมาขนาดเนี้ยเป็นหมูบะช่อแบบ เห็นนะ ต้มยำข้นอร่อยอ่ะ อร่อยเลย ไม่ต้องปรุงเลยครับสามารถทานได้แบบนี้เลยนะครับกินได้เลย เฮ้ยหมูเด้งอร่อยอ่ะหมูเนี้ยอร่อยอ่ะ
แต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นหมูผสมไก่
อืมอร่อย นี่ฮะ หมดชามแล้วอ่ะ ไปเราไปลองน้ำตกกัน พอหมด หนึ่งชามต้มยำแล้วก็เทน้ำทิ้งได้แล้วก็ให้พี่ทำใหม่ชามต่อไปก็เป็นเส้นหมี่ น้ำตกครับก็ดีนะมันก็ทำให้เราแบบกินของแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆนะฮะ กินแห้งๆอย่างเงี้ยรสมันจะจัดจ้านดีครับแบบพอดีน้ำก็เป็นแบบขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งชาม อืม น้ำตกดีนะหอมดีอร่อยฮะเฮ้ยน้ำตกดีน้ำตกถือว่าอร่อยเลยครับเขาเรียกว่าเครื่องยาเหมือนยาจีนเครื่องสมุนไพรอ่ะ มันหอม ไปครับ บอกว่าถ้าพี่มากินแค่ประมาณเนี้ยคิดว่าคุ้มอย่างแค่นี้ว่าคุ้มแล้วป่ะเอางี้ถ้าเราไปตาม food court ต้องมีประมาณ แปดถึงเก้าสิบ บาทแต่ในจานเดียวเรากินหกสิบเก้าเติมได้ไม่อั้นมีข้าวมันไก่มาอีกมีก๋วยเตี๋ยวอีกนะครับวันนี้มาบอกถึงความคุ้มค่าว่าที่ร้านอารมณ์บอยนะฮะสวนผักสามสิบสองนนทบุรีเนี่ยมีอะไรทานบ้างแค่หกสิบเก้าบาทครับถ้าใครอยากได้น้ำเพิ่มเนี่ยก็เสียอีกสามสิบบาทเติมได้ไม่อั้นร้านอารมณ์บอยนะครับเขาจะเปิดตอน เก้าโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งก็จะหยุดทุกวันศุกร์ อ่ะผมฝากนิดนึงครับผมเบฟิต้าของผมนะครับมีทั้งเบฟิต้าเจลลี่และเบฟิต้าเอสนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายทานเยอะๆอึดอัดท้องนะให้เบฟิต้าเจลลี่คอยช่วยแค่เพียงหนึ่งซองนะครับก่อนนอนเท่านั้นนะครับระบบการขับถ่ายของคุณนะจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับช่วยในการปรับสมดุลอย่างดีนะครับผมนะครับหรือว่าถ้าใครอยากมีเรื่องระบบการเผาผลาญที่ดีนะครับรู้สึกคุมหิวลดความอยากได้นะครับหรือว่าช่วยบำรุงสมองก็ให้เบฟิต้า S คอยช่วยแต่ที่สำคัญเนี่ยเวลาทานคู่กันเนี่ยผมบอกเลยว่าประสิทธิภาพจะดีมากๆนะครับผมโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายทักหาแอดมินกันได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะที่ติดตามครับใครอยากมาอารมณ์บอยตามเวลาที่ผมบอก เก้าโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับหยุดทุกวันศุกร์มาได้เลยครับสวนผักสามสิบสองนนทบุรีครับผมเด็ดเลยหกสิบเก้าบาทคุ้มค่ามาก